ทำกันค่ะ ช่วยกันทำกัน วัดเราอะ <laughs> ฆราวาสรบกวนฆราวาสมากก็ไม่ดี ต้องช่วยตัวเราเองก่อนเนาะ หลวงแม่บอกไว้เราต้องช่วยตัวเราก่อนอย่าไปรบกวนฆราวาสมาก
อ๋อลุงแม่บอกไว้ใช่ไหมคะ
ใช่
บอกว่าต้องเชื่อตัวเองก่อน
เราช่วยตัวเองก่อนค่ะเพราะว่าเราไปเราอยู่เราต้องเหมือนว่าท่านบอกว่าพระพุทธองค์ท่านทรงบอกว่าอย่าทำเป็นตัวให้เป็นคนเลี้ยงยาก
อย่าทำตัวให้เป็นคน
ให้เป็นคนเลี้ยงยากต้อง
ก็คือว่าเป็นเป็นพระเป็น
ค่ะเรา
เป็นเณรก็
ทำตัวให้ให้ให้เลี้ยงง่ายๆค่ะให้ง่ายๆเลี้ยงง่ายๆค่ะอย่าทำให้ชาวบ้านลำบากเดือดร้อน ทำตัวให้เป็นคนเลี้ยงง่ายพระพุทธองค์ท่านสั่งสั่งสอนไว้
แล้วสร้างกี่หลังคะบ้านดินเนี่ยค่ะ
เพิ่งสร้างหลังนี้หลังแรก
แล้วเป้าหมายคือกี่หลังอะคะอันนี้จะเป็นอะไรคะตกลงเป็นกุฏิหรือเป็นอะไรอะคะ
เป็นอาคารปฏิบัติธรรมค่ะเป็นว่าเรามานั่งสมาธิแต่จริงๆแล้วจุดมุ่งหมายจริงๆเนี่ยหลวงแม่ท่านแบบอยากให้มีได้เห็นสามัคคีธรรมระหว่างฆราวาสแล้วก็ ระหว่างสังฆะได้ ในกลุ่มของภิกษุณีสงฆ์ทั้งหมด
อ๋อคือถ้าเกิดว่าสมมุติว่าผู้หญิงเนี่ยมาปฏิบัติธรรมเนี่ยก็คือจะมาพักที่นี่ใช่ไหมคะ
เอ่อจะมีที่พักเรามีที่พักมีอะไรที่อาคารที่กำลังสร้างอยู่สามชั้นนี้ก็เป็นสำหรับที่พักสำหรับผู้ที่มาปฏิบัติธรรมหรือว่า
ต่อไป
เอ่อสำหรับสามเณรหรืออาจจะเป็นในคราวภาคหน้าอาจจะมีภิกษุณี มาพักหรือว่ามาเรียนเมื่อมาศึกษาธรรมะที่ที่เราคิดว่าน่าจะ มีการเล่าเรียนการศึกษากันมากขึ้นปฏิบัติธรรมมากขึ้นแต่ส่วนสถานที่ตรงนี้
ค่ะ
ท่านอยากไว้ให้เหมือนกับมาปฏิบัติธรรมมานั่งสมาธิวิปัสสนา ให้เป็นเป็น เป็นอะไรเหมือนบรรยากาศที่ที่เป็นธรรมชาติอะไร
เป็นบ้านดินก็คงเย็นๆเหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะ
อืมก็ดีนะคะเนี่ย เพราะว่าร้อนเหลือเกิน
<laughs> มันก็เหมือนกับเราช่วย save โลกประหยัด ใช่ประหยัดนะคะเหมือนว่าช่วยลดโลกร้อนลงนิดหน่อยโดยการมีการรีไซเคิลขยะด้วยมีการทำบ้านดินแต่หลักใจใจความหลวงแม่บอกว่าให้ลูกๆได้ปฏิบัติแล้วเนี่ยเราได้ ทำตัวเข้าใจตัวเราเองได้มากน้อยแค่ไหน ดูใจตัวเอง มีดูใจตัวเองว่าเราทำเพื่ออะไร ทำเพื่อตัวเองเพื่อสังฆะเพื่อ การปรับปรุงพัฒนาจิตใจตัวเอง ปฏิบัติของที่หลวงแม่บอกปฏิบัติก็คือการย้อนกลับมาดูตัวเอง เนี่ยเราก็ทำง่ายๆการรีดไข่ อันนี้เป็น นี่ก็เป็นสมาธินะว่าเราจะทำไงไม่ให้มันหลุดได้
คือการทำงานก็เป็นการทำสมาธิอย่างหนึ่งอะนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ มันจะทำให้เรานิ่งอะค่ะระมัดระวังที่จะดู ไม่ใช่ว่ามือเราฉาบอยู่นี่ใจเราไปคิดถึงเชียงใหม่ นะมือเราฉาบนี้ก็คือฉาบเนี่ยเราทำอะไรอยู่คะเรากำลัง ฉาบปูนดินอยู่เนาะ ไม่เรียบยังไม่เรียบเดี๋ยวไปเอามาเพิ่มเติมเพราะมันหมดพอดี เรารู้แล้วหมดแล้วนะ
<laughs> อืม
ตามเลยเหรอ
<laughs> ไม่แต่ว่าหนูสัมภาษณ์หลวงแม่เรียบร้อยแล้วค่ะ
อะไรคะ
ค่ะ หลวงแม่ก็ก็เลยขออนุญาตหลวงแม่มาถ่ายนี้ด้วยค่ะ
เอ่อสัมภาษณ์
ค่ะ
ตามตามสัมภาษณ์
ค่ะดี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  วันนี้เป็น family ค่ะนี่ลูก